สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นการรีวิวการขึ้นรถไฟจากหลวงพระบางกลับเมืองสู่นครหลวงเวียงจันทน์นะครับ ซึ่งคราวที่แล้วเราเดินทางจากเวียงจันทน์ไปสู่หลวงพระบางแล้ว เที่ยวรถไฟที่เดินทางจากหลวงพระบางไปสู่นครหลวงเวียงจันทน์มีวันละ 2 เที่ยวก็คือเวลา 13.24 แล้วก็เวลา 18.15 ของทุกๆวันนะครับ เมื่อเราเดินทางมาถึงที่สถานีเราก็พบว่าทางขนส่งและโยธาธิการของแขวงหลวงพระบางเนี่ยก็ได้มีการเข้ามาดูแล เกี่ยวกับการเดินทางเข้าไปในตัวเมืองเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเขาคิดเงินคนละ 25,000 กีบหรือตกอยู่ประมาณ 60 บาท ในการซื้อตั๋วรถไฟใน 1 วันทางสถานีเขาจะมีการเปิดขายอยู่ 3 รอบก็คือเวลา 9 โมงถึง 10 โมง 20 เวลาเที่ยงจนถึงบ่ายโมงครึ่ง แล้วก็เวลา 5 โมงเย็นจนถึง 6 โมงครึ่ง ซึ่งใครจะมาซื้อตั๋วที่สถานีเนี่ยต้องกะเวลาดีๆ เพราะว่าถ้าเรามาเวลาไม่ตรงกับที่เขาขายตั๋ว เราก็ต้องยืนรออยู่ข้างหน้า ซึ่งมีโอกาสที่แดดจะร้อนมากพอสมควรเลย คราวนี้ผมซื้อตั๋วรถไฟชั้น 1 จากหลวงพระบางสู่เวียงจันทน์ราคา 313,000 กีบหรือตกอยู่ประมาณ 894 บาทนั่นเอง และเช่นเคย เมื่อรถไฟกำลังจะออกเราก็ต้องเข้ามานั่งรออยู่ในสถานีได้ล่วงหน้าประมาณ 2 ชั่วโมง ซึ่งคราวนี้เราจะออกเวลา 13.24 เมื่อรถไฟมาถึงปุ๊บเขาก็จะประกาศให้เราขึ้นรถได้ว่าของเราจะต้องเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา เขาจะดูตั๋วของเราอีกครั้งหนึ่ง ของผมคราวนี้เป็นรถไฟชั้น 1 เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าไปที่ตู้หมายเลข 8 แล้วก็ไปให้สุดทางเลยนะ โอ้โห เราก็เดินไกลอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าทั้งหมดมีตั้ง 8 ตู้ พอเราก็พยายามเดินเข้าไปให้เร็ว เพราะว่าเขามีเวลาเพียง 4 นาทีเท่านั้นเองที่เราจะสามารถขึ้นรถได้ อันนี้แน่นอนแล้วว่าเป็นที่นั่งชั้น 1 แน่ๆ เขาเขียนเอาไว้อยู่ที่ข้างตู้โดยสารเลย พอเราเดินเข้าไปนี่เราก็ต้องทำการรีบหาที่นั่งของเราเอง ลักษณะของที่นั่งก็จะเป็นเหมือนกันกับรถไฟชั้น 2 คือหันหน้าเข้าหากัน แล้วก็มีโต๊ะวางเอาไว้อยู่ตรงกลาง คราวนี้เราก็นั่งหันหลังเหมือนเดิมเหมือนขามาถัดเลย แล้วก็มีเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เหมือนกันกับที่รถไฟชั้น 2 แต่จะแตกต่างกันเรื่องของรูปร่างหน้าตาบางส่วนเท่านั้นเองครับ บรรยากาศการนั่งรถไฟ ชั้น 1 นะครับ วันนี้เป็นการเดินทางจากหลวงพระบางไปที่ นครหลวงเวียงจันทน์นะครับ ก็ ในรถไฟชั้น 1เนี่ยจะมีความ แตกต่างกับตัวรถไฟชั้น 2 อยู่นิดหน่อยนะครับ เรื่องของเบาะก็คือว่า ตัวเบาะเนี่ย จะกว้างกว่า นะครับ แล้วก็เรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกก็จะแตกต่างกันไปนิดหน่อย นะครับ ส่วนที่เหลือก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนัก แต่เรื่องของความแออัดที่นี่ก็จะน้อยลงด้วย ครับ ราคาหลวงพระบางไปเวียงจันทน์เนี่ยถ้าเป็นชั้น 2 ก็คือ 198,000 กีบ
โดยสารขึ้นนั่งรถไฟ EMU ของບໍລິສັດທາງລົດໄຟ ລາວ-ຈີນຈຳກັດ
นะครับแต่สำหรับตรงนี้ก็คือ 313,000กีบ นะ
ກະລຸນາກວດກາບ່ອນ ນັ່ງ ທີ່ ໄດ້ລະບຸ ໃນ ປີ້ຂອງ ທ່ານ
ก็แพงกว่าประมาณเกือบๆ900 บาท นะครับเกือบๆ 900บาท
ກະລຸນາເກັບ ຮັກສາເຄື່ອງຕິດໂຕຂອງ ທ່ານ ໄວ້ໃຫ້ດີ.
ซึ่งจะแพงกว่าประมาณ 300 บาทโดยประมาณ
ສຳລັບ ກະເປົາ ເດີນທາງທີ່ ມີຂະໜາດໃຫຍ່
นะครับ
ກະລຸນາວາງ
เมื่อรถไฟออกเดินทางแล้วเราก็จะได้เห็นวิวสวยๆที่เกิดขึ้นระหว่างทางอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เราจะใช้เวลากันประมาณ 2 ชั่วโมง เพราะว่ามีการแวะอีก 2 สถานีคือสถานีวังเวียง แล้วก็สถานีโพนโฮง ในช่วงเวลานี้เองก็เป็นช่วงเวลาที่ทำให้ผมได้คิดทบทวนอะไรบางอย่างเกิดขึ้น แล้วก็มีช่วงเวลาของการทำงานด้วย ผมเองก็เลยอยากจะแนะนำเกี่ยวกับหลวงพระบางก่อน หลวงพระบางเป็นเมืองหลวง เก่าของอาณาจักรล้านช้างก่อตั้งขึ้นในประมาณปีพ.ศ. 1300 ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นเมืองมรดกโลก เนื่องจากมีความสวยงามของตัววัดวาอารามและบ้านเมืองต่างๆ ซึ่งตัววัดวาเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยอาณาจักรล้านช้าง สำหรับบ้านเมืองนี้ก็มีการก่อสร้างขึ้นมาส่วนใหญ่ในปี 1930 ปัจจุบันก็อายุร่วม100 ปีเข้าไปได้เหมือนกันนะครับ ทำให้เรามีมุมสวยๆในการถ่ายภาพมากมาย ทั้งอยู่ในตัวถนนสักกลินที่เห็นเป็นรูปแบบของตัวโคโลเนียล แล้วก็มีร้านกาแฟ มีโรงแรมต่างๆ ที่ปัจจุบันก็เริ่มทยอยกลับมาให้บริการกับนักท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่ง เราก็ไปเดินเก็บภาพกันตั้งแต่เช้ามืดจนถึงตอนเย็นทีเดียว แล้วก็มีเรื่องของเกสต์เฮาส์หรือตัวเรือนพักรับรองแขกที่เข้ามา ให้เราสามารถเลือกใช้บริการในราคาย่อมเยาได้อย่างถ้วนหน้ากันทีเดียว และที่แน่นอนก็ต้องมีมุมมหาชนที่เราไปแวะถ่ายรูป นอกจากตัวที่เป็นวิวของหลวงพระบางที่สวยๆแล้วเนี่ยครับ เราก็ยังมีเรื่องของอาหารการกิน เราพบว่าที่หลวงพระบางเนี่ยมีความเป็นเอกลักษณ์ทางด้านอาหารการกินมากมาย โดยเฉพาะอาหารที่เป็นของหวาน ถ้าเรามาที่ประเทศลาวเนี่ยจะพบว่าของหวานที่นี่อาจจะมีค่อนข้างน้อยถ้าไม่นับรวมเกี่ยวกับพวกเบเกอรี่ที่มาจากต่างประเทศ เราก็จะเห็นว่าที่หลวงพระบางเนี่ยจะมีอาหารหลากหลายชนิดที่ทำขึ้นมาจากน้ำตาลแล้วก็มะพร้าว โดยเฉพาะขนมบ้าบินซึ่งที่นี่ถือว่าอร่อยมาก แล้วยังพบขนมอร่อยๆอีกตั้งหลายชนิดที่เราเจออยู่ที่นี่ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับตัวไข่หรือตัวไข่ทอดเป็นทำเป็นแจ่วก็ได้ มีรสชาติคล้ายๆกับสาหร่ายโนริของญี่ปุ่นเลย ถือว่าไม่แพ้กันเลยทีเดียว เราก็ได้ไปเดินตามตลาดสดตอนเช้าที่อยู่ข้างๆพระบรมมหาราชวัง ทำให้เราพบว่าวิถีชีวิตของคนที่นี่เองเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีการพัฒนาเกิดขึ้น แต่ก็ยังมีความเป็นเอกลักษณ์และรักษาความเป็นดั้งเดิมของหลวงพระบางเอาไว้ได้อย่างดี 2 ชั่วโมงเราก็มาถึงที่เวียงจันทน์เรียบร้อยแล้ว เป็นเวลาประมาณ 3 โมงเย็นนะครับ นี่ก็คือภาพบรรยากาศของสถานีนครหลวงเวียงจันทน์พอเข้ามาถึงแล้วเราต้องรีบเดินออก เพราะว่าเราแอบถ่ายรูปกันอยู่เจ้าหน้าที่เขาเดินเข้ามาไล่เขาบอกว่าอยู่ไม่ได้เดี๋ยวรถจะต้องออกไปแล้ว และนี่คือการจบทริปการเดินทางจากการขึ้นรถไฟลาวจีนไปเที่ยวที่หลวงพระบางเพื่อเก็บภาพงามๆมาฝากโดยคณะปุ๊บปั๊บทัวร์ที่นัดกันอย่างรวดเร็วแล้วเราก็รีบไปกัน แต่นี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้าย เราจะมีการเดินทางในครั้งหน้ากับสถานีอื่น ๆ และจะเอารายละเอียดของแต่ละสถานีมาฝากทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ